ส่วนทางด้านของมวลชนคนเสื้อแดงนะคะก็มีการทยอยเข้าร่วมงานครึ่งทศวรรษความจริงวันนี้ เพื่อพบปะพูดคุยกับแกนนำนปชหลังจากที่ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคะได้เกิดเหตุวุ่นวายระหว่างการเสนอร่างพรบปรองดองเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาค่ะซึ่งขณะที่ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะแกนนำสามเกลอนั้นจะขึ้นเวทีเพื่อกลับมาดำเนินรายการความจริงวันนี้ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปติดตามนะคะจากคุณวีรนันท์กันหาซึ่งรายงานสดมาจากอาคารธันเดอร์โดมเมืองทองธานีค่ะเชิญคุณวีรนันท์ค่ะ
ครับคุณร่มเกล้าแม้ว่าบรรยากาศด้านนอกอาคารธันเดอร์โดมเมืองทองธานีจะค่อนข้างร้อนนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีมวลชนคนเสื้อแดงทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะเข้าร่วมงานครึ่งทศวรรษนะครับรายการความจริงวันนี้ซึ่งไม่ได้ออกอากาศมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่จะเริ่มต้นออกอากาศรายการใหม่อีกครั้งโดยแกนนำสามเกลอได้เตรียมตัวที่จะขึ้นเวทีในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตรวจสอบสัมภาระของมวลชนคนเสื้อแดงที่ทยอยเข้าร่วมงานครึ่งทศวรรษรายการความจริงวันนี้ณอาคารธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะครับโดยผู้จัดงานเริ่มเปิดประตูให้มวลชนเข้าไปนั่งรอภายในตั้งแต่เวลาประมาณ 10:30 น.เนื่องจากว่ามีมวลชนมารอตั้งแต่เช้าเป็นจำนวนมากประกอบกับอากาศด้านนอกที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวครับเมื่อเปิดประตูแล้วนะครับมวลชนต่างก็รีบเข้าไปจับจองพื้นที่ด้านหน้าเวทีเพื่อให้สามารถเห็นแกนนำนปช.ได้อย่างชัดเจนหลายคนก็ได้มีการนำอุปกรณ์เชียร์ติดไม้ติดมือมาด้วยนะครับทั้งป้ายข้อความธงนปช.แล้วก็ตีนตบหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมงานวันนี้บอกกับผมว่ารายการความจริงวันนี้เป็นรายการที่นำเสนอความจริงซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่างจากรายการในฟรีทีวีทั่วไปครับ
คือเราในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะ ก็มีอายุช่วงมาถึงปัจจุบันนี้ก็50กว่าปีแล้วอะค่ะ ก็ได้เห็นอะไรมามากมากมายอะนะคะ เท่าที่ดู รายการนี้ก็เห็นว่ารายการนี้ก็ได้แสดงถึงความจริงอะให้กับประชาชนได้รู้ นะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยประชาชนแบบทำงานอะไรไปอย่างเงี้ยทีเราแบบมีหน้าที่การงานเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงในวงการเมืองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้พอเราได้ดูรายการนี้เราก็ได้มุมมองอีกมุมหนึ่งซึ่งเราแบบได้รู้ลึก ได้แบบแล้วก็ได้ศึกษาจากภายนอกด้วยนะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นความจริงที่ชัดเจนขึ้น ก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นรายการที่ให้ความรู้แล้วก็ไม่หลอกลวงประชาชนค่ะ
รายการความจริงวันนี้ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2551 ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ NBT นะครับซึ่งรายการนี้ก็ผลิตรายการโดยบริษัทเพื่อนพ้องน้องพี่จำกัดโดยมีนายวีรการมุสิกพงศ์เป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับนายจตุพรพรหมพันธ์และนายณัฐวุฒิใสเกื้อเพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลอีกด้านหนึ่งให้กับประชาชนรับทราบนะครับแต่ว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในยุคนั้นก็หันมาออกอากาศทางสถานีประชาธิปไตยหรือว่า D Station โดยเริ่มออกอากาศเมื่อวันจันทร์ที่ 19 มกราคม 2552 ครับการจัดกิจกรรมรวมพลคนเสื้อแดงในวันนี้นะครับส่วนหนึ่งนั้นก็มาจากเหตุความวุ่นวายที่เกิดขึ้นระหว่างการเสนอร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนที่ผ่านมาครับซึ่งการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมขออภัยครับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยรอบอาคารรัฐสภาและเหตุความวุ่นวายในรัฐสภานั้นก็ทำให้นายจตุพรพรหมพันธ์แสดงความมั่นใจนะครับว่ากำลังจะเกิดการรัฐประหารขึ้นในช่วงเวลาอันใกล้นี้ครับ สำหรับกำหนดการในช่วงบ่ายวันนี้นะครับจะเริ่มต้นในเวลาประมาณ 13 นาฬิกาโดยแกนนำ3เกลอนะครับไม่ว่าจะเป็นนายวีรการมุสิกพงศ์นายณัฐวุฒิใสเกลือและนายจตุพรพรหมพันธ์จะขึ้นเวทีพร้อมกันนะครับและอาจจะมีนายก่อแก้วพิกุลทองมาร่วมเวทีด้วยเพื่อที่จะพูดคุยถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตปัจจุบันและก็จะมองไปถึงอนาคตด้วยนะครับโดยงานจะเริ่มต้นในเวลาประมาณ 13 นาฬิกาไปจนถึงเวลาประมาณ 16 นาฬิการวม 3 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับที่จะเกิดขึ้นณอาคารธันเดอร์โดมเมืองทองธานีแห่งนี้ครับคุณร่มเกล้า
ค่ะขอบคุณคุณวิรนันท์ค่ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะรวมถึงบรรยากาศล่าสุดนะคะของทางด้านของมวลชนคนเสื้อแดงนะคะซึ่งก็เดินทางมาร่วมงานครึ่งทศวรรษความจริงวันนี้นะคะซึ่งกิจกรรมก็จะเริ่มเวลา 13 นาฬิกาและเวลา 14 นาฬิกานะคะในช่วง News Update เราก็จะมีการอัปเดตนะคะถึงบรรยากาศแล้วก็ความเคลื่อนไหวล่าสุดให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยนะคะ